ซื้อมาให้น้องเล่น ซื้อมาโชว์ซื่อซื่อจ้ะ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวไทยพนมต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องมามาอัปเดตมึงเนี่ยผักงามๆเห็นอยู่บ่เนี่ย อัปเดตผักข่อยพี่น้อง ลูกสาวบ่ได้ใส่รองเท้าเพิ่นสิมาเบิ่งผักแม่เพิ่นปลูกเนาะจ้ะพี่น้อง หันเด้ผักที่ว่าน้องจ๋ามักกินนะพี่น้องนี่ นี่สาวทาได้ปลูกแซมไว้เนี่ยจ้ะสีสีขาวกำเนี่ยสีนี่ นะจ้ะพี่น้อง โอ้โคราบีออกหัวแล้ว โคลาบีบ่ได้นี่เป็นหัวอะไรนี่นะ โคลาบีที่เฮาตำมาที่ลาซื้อมาน่ะนี่พี่น้องอันโคลาบีเด้อนี่ที่สาวทาดปลูกนะจ๊ะพี่น้องงามงาม
Har du ikke planta salat?
ใบ ใบมันก็กินได้เนาะจ๊ะพี่น้อง ใบมันก็กินได้ กินกับส้มตำ ลูกสาวเพิ่นก็มากินกันพี่น้องงามบ่พี่น้อง มามามาสาวทาดสิมาอัน รีวิวอันสิเก็บถั่วให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ ว่ามันสิแก่เกินกินพี่น้องเอ้ย มาเนาะจ้ะ
แม่บ่ได้ปลูกสลัดบ่
นี่เด้อพี่น้องนี่อันนี้ถั่วในสาวทาดเก็บนั่นนี่ นี่ สลัดแม่สิลงให้ใหม่อยู่มันยังอาทิตย์หน้าแห้งฮ้อนลูกเอ้ย ลูกสาวบอกให้ลงสลัดใหม่พี่น้อง สลัดต้องเก็บก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสิแก่ เพราะว่าอัน คันซุปน้องจ้าจ้าก็มากินน้ำนี่พี่น้องสามสี่หน่วยแล้วเด้อนี่ จับกล้องให้แม่นะนะ จับกล้องให้มามี่หน่อยอ่ะ เอาละ
กำลังสิบาน
แม่ทั่วต้นนั่นเดี๋ยวแม่เก็บหนูจับกล้องให้แม่ลูกเพราะว่าอันอันอันนั้นฮักน้องชายตัวเห็นฮัก นี่เด้อจ้ะพี่น้องเห็นว่าต้นน้อยกระดูกใช่ได้ มันสิแก่ก่อนพี่น้องอันสุดแรกได้เนี่ย ไปพัดน้ำมันหอยหรือว่าไปซุปพี่น้อง กำลังออกดอกเต็มเลยนะพี่น้องเห็นมาเนี่ย กำลังใส่ดอก อันใดออกก่อนข่อยก็ขาน้อยก็สิเก็บ พี่น้องนี่สองหน่วยนี่ ยังมีอีกอยู่เด้อจ้ะ มาต้นนี้บัดนี้ หันมานี่ ลงมาอยู่ทางนี้ลูก ให้ทายเห็นลูกลูกเด้อลูกเด้อนี่พี่น้องนี่ อันนี้สิมีอยู่ประมาณสามลูก เนาะจ้ะ นี่ กำลังกินเลยพี่น้อง อันเด็กพี่น้อง พอได้กิน มา จ้ะ จ้ะ ทุกท่านทักลูก มาสาธาสิให้ เก็บหมองนี้น้ำเนาะจ้ะพี่น้องหมองนี้ก็มีได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเอ้ย เด้พี่น้องนี่ ทั้งดอกทั้งหน่วยเด้ดกอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย อืม มีจักหน่วยนี่นะสองหน่วยเนาะพี่น้องนี่ ปลูกบ่หลายพี่น้องเอ้ยปลูกพอได้กินเจ้าของต้นนี้บ่มีสะในละกินบ่ละโอ้มีมาก็ออกลูกพี่น้องเบิ่ง อืม มาก็ออกลูก อ่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้ซุปหนึ่งพอดี พอบ่ได้ปลูกหลายเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลาย เออพี่น้องบ่ลืมอัปเดตให้พี่น้องฟะได้ชมกันนี่อันแกนตะวันของสถานนี่ใหญ่เด้อพี่น้องเนาะนี่ นี่จักหน่อยดอกเพิ่นออกได้นี่เพิ่นกำลังสิใส่ดอกคันดอกออกแล้วก็ เก็บหัวได้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ นี่คือแกนตะวันนะจ๊ะหัวนี่หวานหวานผู้ใดเงานึ่งอยู่พุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แกนตะวันเด้อจ้ะพี่น้อง อืมอันนี้ก็ อันนี้ก็ต้นเผือกของสาวทาสเนาะจ้ะสาวทาส อ๋อไปซื้อมาแล้วที่นี่กินบ่กินบ่ทันหัวอันเพิ่นออกอันนี้ก่อนสาวทาสก็เลยบ่ได้อัน อัปเดต อิหยัง ให้ตอนปลูกตอนหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาอันรีวิวอีกเทื่อนึงกะเพิ่น ออกเป็นต้นเลยอันนี้นั่นเบี้ยหัวโคราบี้เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย สาวทาสบ่ได้ปลูกอีกแล้วปล่อยเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวทาสก็มีอยู่แล้วทางผลเนาะจ้ะพี่น้อง ทางผลโอ้จะมันอยากอวดเนาะสาวทาสก็ได้ นี่ <coughs> นี่นี่เพิ่นกำลังสิลงหัวนี่พี่น้องนี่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 อันที่เงาใหญ่ๆนี่เด้อนะเพิ่นสิเป็นหัวใหญ่ๆส่ำกำปั้นนี่เด้อนะนี่นี่ นี่กำลังใส่หัวแล้วเนาะจ้ะพี่น้องนี่ นี่นี่พี่น้อง มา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 เช็คเบิ่งว่าอันใดสิเป็นตา ได้กินโอ้อันนี้แห้ง อันนี้แห้งสิเป็นหัวใหญ่เด้อนี่นะพี่น้องต้นนี้เพราะว่า อันสาวทาสปลูกเลิกแน่จักหน่อยนะจ้ะพี่น้องนี่อันนี้เนี่ยได้กินนี่ กำลังกำลังเป็นหัวพี่น้องโคลาบี้นั่น นี่ เห็นเนาะพี่น้องนี่ กำลังใส่หัวกำลังใหญ่พี่น้อง เป็นตาอยู่มีแววมีแวว นี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ต้นนี่ ต้นนี่ กำลังใส่หัว โอ้ได้ เป็นอยู่ตัวนี่ โอ้สิได้กินอยู่พี่น้องนี่เด้นี่ อืมนี่ต้น เป็นตาอยู่เด้อันนี้ก็ลงหัวเลยพี่น้องนี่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  นี่ กำลังใหญ่พี่น้องนี่ กล้องคอยกับบ่ซูมเด้ อืม <coughs> อันนี้นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ กำลังใส่กำลังเริ่มใหญ่ซ้ำนิ้วซี่แล้วนะพี่น้องจักหน่อยก็ ผ่านเบิดเดือนนี้ไปก็เริ่มมีหัวแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นไดพี่น้อง อัปเดตผัก ผักสวนครัวปลอดสารของเรานะจ๊ะ อืม ซ้ำนี่ก็ ซ้ำนี่ก็พอกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ ข้อยว่าข้อยสิอั่นเฮ็ดคลิปอั่นเก็บผลไม้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ได้ซ้ำนี่แหละถั่วสะทาด เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ สะทาดสิเก็บแล้วเอาไปเฮ็ดน้ำซอสเนาะจ้ะพี่น้องเห็นบ่ อืม สุกคักแล้ว อืม มาซีมเบิ่งดูว่าอันหวานส่ำใด สุกคักแล้วบ่ สะทาสิซีมเนาะจ้ะพี่น้อง อืมเยอะเกิน อืมอืม หวานแหละพี่น้อง เฮ็ดน้ำซอสได้แล้ว อืม อืมอร่อย อืม อืม ดกเกิน สุดยอดความหวานพี่น้อง อืม ป้าดตัวพี่น้องเบิ่ง ดกขนาด อืมต้นน้อยๆปีนี้ดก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 เกินเหนือคำบรรยาย สาธาสิได้เก็บเอาไว้กินเด้พี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้องสาธาก็จะได้อำลาพาจากแล้วเนาะจะอัปเดตเพราะเป็นน้ำจิ้มเนาะจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันดูๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาธาก็มีงานมีการเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีเวลาก็มาลงคลิปให้ท่านผู้ชม อ่าชมกันแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสาวทาพนมไม่ตากแดดนะเด้ออัปเดต อ่าถั่วกับผลไม้แล้วก็ผักปลอดสารของเรานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องสำบายดีสุขสุขคนเด้อจ้ะพี่น้องบ๊ายบายเด้อจ้ะ